Enjoyable.
คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย แอปและเว็บไซต์อ่านนิยาย บุ๊กเฟ่
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือมีความสนใจ นั่นก็คือกรุ๊ปเลือดกับลักษณะนิสัย ซึ่งในหลายประเทศโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น ความเชื่อเรื่องกรุ๊ปเลือดกับบุคลิกภาพได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นสิ่งที่ใช้ในการทำนายลักษณะนิสัยของบุคคล และบางครั้งยังถูกนำมาใช้ในการตัดสินใจในด้านต่างๆ เช่น การเลือกคู่หรือการเลือกเพื่อนร่วมงาน แต่ความเชื่อนี้จะจริงหรือไม่ วันนี้เราจะมาพูดถึงแต่ละกรุ๊ปเลือดและลักษณะนิสัยที่มักจะเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กันค่ะ เริ่มกันที่กรุ๊ปเลือด A ค่ะ คนกรุ๊ปเลือด A มักจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยละเอียด รอบคอบ และรักความเป็นระเบียบเรียบร้อย พวกเขามักจะมีความรับผิดชอบสูง ทำงานด้วยความมุ่งมั่น และไม่ทิ้งงานกลางคัน บางคนอาจจะบอกว่าคนกรุ๊ปเลือด A มักจะเครียดง่าย เพราะมีความคาดหวังในตัวเองสูง ทำให้พวกเขามักจะใช้เวลาในการคิด และวางแผนอย่างละเอียดก่อนการตัดสินใจ แต่ด้วยการที่พวกเขามีความตั้งใจและละเอียดรอบคอบ ก็ทำให้คนกรุ๊ปเลือด A มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ เพราะพวกเขาทุ่มเทและให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนของงาน อย่างไรก็ตาม คนกรุ๊ปเลือด A ก็มีข้อเสียในบางด้าน เช่น พวกเขาอาจจะรู้สึกกดดันตัวเองมากเกินไป จนบางครั้งทำให้เกิดความเครียด หรือในบางกรณีอาจจะไม่เปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะต้องการความมั่นคงและความแน่นอนในชีวิต ถัดมาคือกรุ๊ปเลือด B ซึ่งถือว่าเป็นกรุ๊ปเลือดที่มีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างตรงข้ามกับคนกรุ๊ป A เลยค่ะ คนกรุ๊ปเลือด B มักจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ รักอิสระ และมักจะมีจิตใจที่เปิดกว้าง พวกเขาไม่ค่อยยึดติดกับกฎเกณฑ์หรือข้อจำกัดมากเกินไป ชอบทำสิ่งที่ตัวเองสนใจและมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คนกรุ๊ปเลือด B มักจะมีความคิดที่แตกต่างและไม่กลัวที่จะออกนอกกรอบ ทำให้พวกเขามักจะมีความคิดริเริ่มและเป็นผู้นำในหลายๆด้าน แต่ในขณะเดียวกัน การที่คนกรุ๊ปเลือด B ชอบทำตามใจตัวเองมากเกินไป ทำให้พวกเขาดูเหมือนจะขาดระเบียบวินัย หรือทำงานไม่เป็นระบบ ดังนั้นบางคนอาจจะมองว่าพวกเขาดูไม่ค่อยเป็นมืออาชีพในบางสถานการณ์ ถัดมาคือกรุ๊ป AB สำหรับกรุ๊ปเลือด AB เป็นกรุ๊ปเลือดที่มีลักษณะนิสัยที่หลากหลายและซับซ้อน คนกรุ๊ปเลือด AB มักจะมีความสมดุลระหว่างลักษณะนิสัยของกรุ๊ป A และกรุ๊ป B พวกเขามีความคิดที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่น สามารถปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ต้องการความละเอียดรอบคอบ หรือการทำสิ่งที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ คนกรุ๊ปเลือด AB มักจะเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวน และสามารถมองโลกได้หลายมุม บางครั้งพวกเขาอาจแสดงออกมาเป็นคนที่เยือกเย็น และมีสติปัญญาที่ดีในการตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อน อย่างไรก็ตาม การมีบุคลิกหลายมิติ ทำให้คนกรุ๊ปเลือด AB ดูเป็นคนที่ยากจะเข้าใจ หรืออาจทำให้บางคนมองว่าพวกเขามีอารมณ์แปรปรวน และไม่สามารถคาดเดาพฤติกรรมของพวกเขาได้ ปิดท้ายด้วยกรุ๊ปเลือด O กรุ๊ป O เป็นกรุ๊ปเลือดที่มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำ และสามารถจัดการสถานการณ์ต่างๆได้ดี พวกเขามักจะมองโลกในแง่บวก และเต็มไปด้วยพลังในการดำเนินชีวิต คนกรุ๊ปเลือด O มักจะมีกลยุทธ์ในการทำงานที่ดี และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ และมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง อย่างไรก็ตาม คนกรุ๊ปเลือด O อาจถูกมองว่าเป็นคนมีความเย็นชา หรือบางครั้งอาจทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าไม่ค่อยมีความเอื้ออาทร เพราะพวกเขามักจะดูมั่นคงและไม่แสดงอารมณ์ออกมาง่ายๆ แม้ว่าความเชื่อเกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดและบุคลิกภาพจะได้รับความนิยมในหลายประเทศ โดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นและบางประเทศในเอเชีย แต่การศึกษาทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถยืนยันว่ากรุ๊ปเลือดสามารถบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยหรือบุคลิกภาพได้อย่างแท้จริง ความเชื่อนี้จึงถูกมองว่าเป็นแค่แนวทางหนึ่งในการทำนายพฤติกรรมของคนเท่านั้น หรืออาจจะใช้เป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจคนรอบข้างในบางกรณีค่ะ ในท้ายที่สุดการที่จะเข้าใจลักษณะนิสัยของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูประสบการณ์ชีวิต หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆมากกว่ากรุ๊ปเลือดเพียงอย่างเดียวค่ะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ผู้ฟังได้เห็นมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับกรุ๊ปเลือดและลักษณะนิสัยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและฟังรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ คราวหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันอีกก็ต้องมารอชมค่ะ แต่อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Enjoyable ของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเราค่ะ สวัสดีค่ะ